ผู้เกษียณอายุราชการ คุณครูสุพจน์ สะดวก ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองอารีพิทยา คุณครูสุพจน์ สะดวก เกิดเมื่อวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2503 เป็นบุตรของนายไมสะดวก และนางเหมาะสะดวก มีพี่น้องทั้งหมด 5 คน ประกอบด้วย 1. นายจำลองสะดวก 2. นางสาวทองใสสะดวก 3. นายสุพจน์สะดวก 4. นางสุพิษสะดวก และ 5. นางสุทิศทวี คุณครูสุพจน์สมรสกับนางธนาธรสะดวก ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตาเจา มีบุตรและธิดารวมกัน2 คน คือ 1. ว่าที่ร้อยตรีสราวลีสะดวก ปัจจุบันรับราชการครู โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก กรุงเทพมหานคร 2. นายกฤตภพสะดวก ปัจจุบันรับราชการตำแหน่ง นิติกรปฏิบัติการ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ประวัติด้านการศึกษา พ.ศ. 2515 จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านหนองอารี พ.ศ. 2518 จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนอรจันทร์วิทยา พ.ศ. 2521 จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนไพบึงวิทยาคม พ.ศ. 2525 จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษา วิทยาลัยครูสุรินทร์ พ.ศ. 2537 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต อุตสาหกรรมศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประวัติด้านการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พ.ศ. 2525 ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านดินแดง ตำบลดินแดง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2537 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองอารี ตำบลดินแดง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองอารีพิทยา รวมอายุราชการ 38 ปี
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียน
ความภาคภูมิใจ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีศรีภรรยาที่ดีคอยอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ ได้รับรางวัลครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน มีความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ
วิชาการเป็นครู รุ่นเก่า รุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู นอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่คุมทานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู